จากเรื่องราวของทางด้านประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นเรื่องราวของโควิด -19 เราก็คงจะจำได้ว่าคำสั่งของจังหวัดมีหลายเรื่องอย่างล่าสุดนี้ประเทศเองก็มีการประกาศนะครับประกาศในส่วนของ เคอร์ฟิว นะฮะเคอร์ฟิวแล้วก็มีหลายอย่างครับที่มีคำสั่งแต่ว่าแน่นอนในการประกาศนั้นก็จะมีผู้ที่ฝ่าฝืนอยู่เสมอครับเขาเรียกว่ากฎมีเอาไว้แหกอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนกับทางด้านสัญญาณไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมขอเริ่มต้นของการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับนะฮะ เริ่มต้นจากจังหวัดยโสธรครับ คือเขาห้ามออกจากบ้านแล้วก็มีเคอร์ฟิวนะครับแล้วก็รวมไปถึงต้องสวมหน้ากากด้วยนะครับแต่ว่าหลายท่านก็ไม่ปฏิบัติตามครับก็เลยเป็นที่มาว่าจะต้องมีการจับกลุ่มกันทีนี้ครับเราไปดูกันนะครับผมขอเริ่มต้นจากทางด้านจังหวัดยโสธรก่อนครับ ในส่วนของยโสธรบอกว่าศาลสั่งจำคุก14วันหนุ่มใหญ่กับพวกฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมั่วสุมดื่มสุราไม่สวมหน้ากากครับ นะฮะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 9:30 น.ของเมื่อวานนี้ครับศาลยโสธรอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีศาลแขวงจังหวัดยโสธรนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องนายทรงศักดิ์วงไกรอายุไม่น้อยนะเป็นหนุ่มใหญ่ละ50ปีนายนันทชัยละครวงศ์อายุ32ปีนายโกศลน่ารักแต่ว่าทำตัวไม่น่ารักครับอายุ56ปีนายพรชัยสิงหาอายุ48ปีนายอภิชาติชัยวิเศษอายุ40ปีนายอาทิตย์คุณรักนะครับอายุ30ปีมีแต่หนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์หมดเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นชาวยโสธรครับจำเลยที่ 1-6 ในข้อหาความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรก็คือพรบควบคุมโรคติดต่อมาตราที่34วงเล็บ6ฉบับที่4ข้อ10เป็นการฝ่าฝืนประกาศของคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดยโสธรเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด -19 จังหวัดยโสธรเพิ่มเติมฉบับที่4ข้อ10ประกาศณวันที่31มีนาคม 2563 และก็ คำสั่งของเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามอำนาจที่ กฎหมายให้ไว้แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุอันสมควรเป็นความผิดตามป.อาญามาตราที่368จำเลยทั้งหมดยอมรับสารภาพครับ โดยพฤติกรรมเป็นอย่างนี้ครับคือเมื่อวันที่4เมษายน 2563 เวลาประมาณบ่าย 3:30 น.ทางด้านเจ้าพนักงานตำรวจสภอ.เมืองยโสธรครับได้ออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบและก็ได้รับแจ้งจากพี่น้องป้องปายว่ามีกลุ่มบุคคลนั่งมั่วสุมดื่มสุรากันโดยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยครับ ฝ่าฝืนคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพอเป็นอย่างนี้ตำรวจเองก็ได้รับแจ้งเหตุก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุครับ ก็พบผู้ต้องหาทั้ง 6 คนครับกำลังนั่งกลุ่มนั่งดื่มสุราขาวกันจำนวน 1 ขวดครับเป็นสุราหงทอง 1 ขวดพร้อมกับอุปกรณ์การดื่มสุรานะครับ อยู่บนแคร่ไม้ข้างถนน นวลตาลตำบลในเมืองอำเภอเมืองยโสธรโดยผู้ต้องหาทั้ง 6 รายนี้ไม่สวมหน้ากากอนามัยอาจเป็นการฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดยโสธรนะครับเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดต่อโควิด -19 เพิ่มเติมที่เรากล่าวไปนะครับ ศาลเองก็ได้พิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ประกอบคำรับสารภาพของจำเลยแล้วนะครับศาลก็เลยพิพากษาว่าจำเลยทั้ง 6 คนมีความผิดครับ ให้จำคุกคนละ 14 วัน แต่จำเลยให้การยอมรับสารภาพเป็นเหตุให้บรรเทาโทษเห็นควรลงโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 7 วัน แต่ ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนครับจึงให้เปลี่ยนโทษจำคุกเป็นการกักขังคนละ 7 วันแทนครับนะฮะ และก็ภายหลังก็มีญาติของจำเลยทั้ง 6 รายมายื่นประกันตัวด้วยเงินสดจำนวนคนละ 4,000 บาทครับเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์ศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวครับนะฮะ อันนี้คือเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดนะครับ จำคุก 14 วันแต่ว่ายอมรับสารภาพ 7 วันนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้มีการประกันตัวเพื่อขออุทธรณ์นะครับความจริงก็ไม่น่าอุทธรณ์และพูดง่ายๆนะฮะก็ความผิดจริงนะฮะ ถามว่าอุบลเรามีไหมคำตอบคือมีครับ มีแต่ว่ายังไม่มีการจับกุมเป็นข่าวนะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมขับรถนะครับผ่านไป จากทางด้าน บ้านแสนต่อผ่านไปที่สวนสาธารณะนะฮะอยู่แถว ตรงสี่แยกแถววัดสิปดูนี่ครับ ก่อนถึงวัดสิปดูนี่ฮะด้านขวามือผมก็เห็นนั่งกลุ่มนะฮะดื่มสุรากันอยู่ครับอยู่ในคูหานะครับไม่สวมหน้ากากอนามัยเหมือนกันก็ประมาณ 5-6 รายครับนั่งดื่มสุรานั่งทานข้าวอยู่ครับอยู่ภายในอาคารบ้านเรือนของเขาไม่ได้อยู่ริมทางนะครับแต่ว่าบ้านนี่คือเป็นเฉลียงมีพื้นที่ว่างนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ห้ามก็คือห้ามจับกลุ่มกันและตอนเป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วด้วยครับนี่อันนี้แต่ว่าไม่มีคนแจ้งความเท่านั้นเองครับ เมื่อสักครู่นี้คือจังหวัดยโสธรครับทีนี้เราไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษเองก็เร่งกำกับดูแลในส่วนของทางด้านข้อบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเหมือนกันนะครับในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งทีนี้ศรีสะเกษนี้คือ เคอร์ฟิวครับ เขามีเคอร์ฟิวเกิน 4 ทุ่มห้ามออกจากบ้าน 4 ทุ่มถึงตี 5ครับแต่มีคนท้าทายกฎหมายครับนะฮะ เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมานี้พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหรือว่าผู้การจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าตามที่มีข้อกำหนด ตามความในมาตรา 9 พระราชกำหนดการบริหารราชการในภาวะฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นะครับมีสาระสำคัญคือห้ามบุคคลใดนะฮะทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถานเวลา 4 ทุ่มถึงตี ถึงตี 4นะครับของวันรุ่งขึ้นตั้งแต่4ทุ่มถึงตี 4นะครับของวันรุ่งขึ้นเว้นแต่มีความจำเป็นกำหนดไว้จึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัดนะครับยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ และก็ให้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด ผลของการดำเนินการปรากฏว่าในส่วนของสภอ.เมืองจังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืนพระราชกำหนดจำนวน6รายครับส่วนใหญ่นะครับเป็นวัยรุ่นครับ มารวมตัวกัน เจ้าที่เองก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนของสภอ.เมือง ของสภอ.เมืองศรีสะเกษครับและก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย <coughs> โดยผู้ที่จงใจฝ่าฝืนและก็ไม่มีเหตุอันสมควรออกนอกเคหสถานต้องมีโทษจำคุก2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทครับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องป้องปายนะครับคนที่ฟังรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษชาวอุบลราชธานีเรา <coughs> หรือว่าดูคลิปอยู่ทั่วประเทศครับร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดผู้ที่มีอาการป่วยและก็อยู่ระยะห่างอย่างน้อย2เมตรหลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณตาจมูกปากโดยไม่ได้ล้างมือนะครับเราควรจะล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและก็สบู่ครับหรือว่าน้ำยาแอลกอฮอล์ล้างมือ 70% หากมีอาการไข้ไอหายใจลำบากให้ไปพบแพทย์ทันทีครับและก็แจ้งประวัติการเดินทางด้วยขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับร่วมมือกันในการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการป้องกันการแพร่ระบาด-19 อย่างเต็มที่ครับนะฮะนี่ก็มีการเรียกว่ากำกับดูแลนะครับจับกุมได้ทั้งหมด6รายครับ โทษนะฮะจำคุก2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทครับ นี่คือในส่วนของทางด้านจังหวัด ศรีสะเกษครับ เราไปที่บุรีรัมย์ทีนี้ครับ บุรีรัมย์นะครับ ทางด้านบุรีรัมย์นี้นะครับฝ่าฝืนเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ฝ่าฝืนมั่วสุมกันที่ยโสดื่มสุราและก็ศรีสะเกษนี่คือฝ่าฝืน เรียกว่าละเมิดเคอร์ฟิวครับ บุรีรัมย์ครับ แหกด่านนะครับคือไม่ยอมกักตัวครับ ทางด้านชุดปราบโควิดของบุรีรัมย์ตามจับถึงบ้านเลยครับนะฮะโดยเมื่อวันที่4เมษายนครับ ที่ศูนย์กักกันผู้กระทำความผิดตามพรบโรคติดต่อโควิด -19 สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนายทัชกรหัตถาธยากูลครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และก็นายชัยวัฒน์จุนธีระวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดและก็นายปรัชญาอุ่น เพชรวรกรนะครับปลัดจังหวัดบุรีรัมย์และก็รองผู้การจังหวัดบุรีรัมย์และก็รองนายแพทย์สสจบุรีรัมย์ได้ร่วมกันประกาศแถลงการจังหวัดบุรีรัมย์ฉบับที่7ครับเรื่องของการดำเนินคดีผู้ที่ฝ่าฝืนขัดคำสั่งของพนักงานในการกักกันตัวตามพรบโรคติดต่อปี 2558 ครับ ก็สืบเนื่องจากว่าเมื่อเวลา 2 ทุ่มของวันที่ 3 เมษายนนะครับได้มีผู้โดยสารทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยพบว่ามีกลุ่มคนไทยกว่า100 คนได้ปฏิเสธที่จะเข้ารับการกักตัวตามมาตรฐานของรัฐบาลในสถานที่เตรียมไว้ให้โดยอ้างว่าไม่ทราบว่ามีมาตรการดังกล่าวจนเกิดการถกเถียงกันขึ้นระหว่างผู้โดยสารกับเจ้าที่จนกลายเป็นความตึงเครียดครับเกิดขึ้นภายในตัวอาคารผู้โดยสารซึ่งได้มีการเจรจาแต่ไม่เป็นผลและก็ผู้โดยสารทั้งหมดครับ ทั้งหมด มาจากหมู่บ้านหน้ามือหน้าด้านครับได้หลบหนีออกจากสถานที่กักกันของสนามบินสุวรรณภูมิครับและก็ทราบว่าผู้โดยสารในจำนวนนี้เป็นชาวบุรีรัมย์3 รายครับเป็นผู้ชายมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอกระสังอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์และก็ในช่วงเช้าวันที่ 4 เมษายนเจ้าที่ได้ดำเนินการเข้าตรวจสอบบ้านพักตามภูมิลำเนาและก็บ้านญาติแล้วที่อำเภอละหารทรายตำรวจของสภอ.ละหารทรายโดยเจ้าที่ฝ่ายปกครองและก็สาธารณสุขเดินทางไปตรวจสอบยังที่บ้านหนองตาแอกครับตำบลละหารทรายพบชายอายุ 32 ปีเดินทางมาถึงบ้านพักแล้วเจ้าที่ได้เข้าไปตรวจวัดไข้พบว่ามีไข้ 37.9 องศาเซลเซียสครับจึงได้นำไปดำเนินคดีข้อหาหลบหนีการกักตัวตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 ครับและก็นำมากักตัวที่ศูนย์กักตัว ผู้กระทำความผิดตามพรบโรคติดต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่จัดเตรียมไว้ครับ นอกจากนี้ยังพบภรรยาของชายคนนี้อายุ 30 ปีและก็ญาติเป็นผู้หญิงอายุ 41 ปีพักอาศัยอยู่ด้วยกัน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์จึงได้ดำเนินการควบคุมตัวทั้งสองคนมากักตัวตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคซึ่งก็เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ฉบับที่ 11 ลงวันที่ 2 เมษายนเรื่องครอบครัวให้ผู้ที่ให้ผู้เดินทางมาจากท้องถิ่นอื่นมาพำนักในครอบครัวของตนในจังหวัดบุรีรัมย์ให้ถือว่าทุกคนของครอบครัวนั้นเป็นผู้สัมผัสโรคตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 ครับและก็เจ้าพนักงานควบคุมตัวมีอำนาจกักกันนะครับณสถานที่กำหนดเป็นเวลา 14 วันหรือจนกว่าจะพ้นระยะของโรคครับ โดยทางด้าน ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐเองก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรโนนสุวรรณนะครับได้มีการควบคุมตัวชายอายุ 22 ปีดำเนินคดีข้อหาหลบหนีการกักตัวพระราชบัญญัติ 2558 และก็นำมากักตัวที่ศูนย์ กักกันตัวนะครับ และก็อีกรายหนึ่งอายุ 55 ปีอยู่ที่กระสังครับได้มีการประสานให้เข้ามามอบตัวครับ ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานายสิริวิทูลครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยบอกว่าผู้โดยสารที่หลบหนีจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีชาวจังหวัดอุบลราชธานีก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่ามีทั้งหมด5คนแต่จังหวัดยืนยันว่ามีเพียงแค่4คนครับ4คน โดย2คนยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าได้รายงานตัวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ และก็อีก2คนเป็นผู้หญิงอายุ62ปีนะครับชาวจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับตอนนี้มารายงานตัวแล้วครับ และก็เจ้าที่ได้นำตัวเข้าระบบกักตัวที่ศูนย์พักสังเกตอาการโควิด -19 ที่ม.ราชภัฏบ้านยางน้อยอำเภอเขื่องใน อีกรายหนึ่งเป็นผู้ชายอายุ39ปีครับกำลังเดินทางรถไฟขบวนที่71สายกรุงเทพอุบลมาถึงอุบลเวลา 19:50 น.เจ้าที่ก็เตรียมตัวรอรับตัวเข้าไปรูปกักตัวล่าสุดนี้นะครับทั้ง4รายนะครับมีการรายงานตัวแล้วก็ถูกกักตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้พี่น้องป้องปายสบายใจได้ครับมีการรายงานตัวและก็กักตัวเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ก็เรียกว่าพยายามที่จะหาข้อมูลให้อย่างรอบด้านนะครับอย่างรอบด้านครับ นะฮะ ทีนี้ที่อุบลเรายังมีอีกคดีหนึ่งทีนี้ครับที่อุบลเรานะครับนั่นคือคดี มีการลักลอบขายหน้ากากอนามัยครับเกินราคา นะฮะเกินราคา โดยที่ มีคนคือเป็นการโพสต์ข้อความขายนะครับ โพสต์ข้อความขายผ่านทางด้าน Facebook ครับ ผ่านทางด้าน Facebook แล้วก็ตอนนี้ตำรวจเองเขาก็ ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าใช้วิธีการล่อซื้อครับก็คือทำทีสั่งซื้อแล้วก็มีการส่งมอบกันแล้วหลังจากนั้นก็มีการรวบตัวครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัด อุบลเราอยู่ที่อำเภอ วารินชำราบนะครับวารินชำราบเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะข้อมูลนี้ครับเป็นตำรวจอุบลเรารวบตัวนะฮะ มีการขายเกินราคาด้วยและก็สั่งซื้อมาจากทางด้านเวียดนามครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับนะฮะ Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าตำรวจอุบลรวบพยานพร้อมหลักฐานหนุ่มโพสต์ขายหน้ากากอนามัยเกินราคาควบคุมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณสุชัยเองก็เคยเล่าให้ฟังว่าก็มีคนโพสต์ผ่าน Facebook แบบนี้แหละครับนะฮะ เขาบอกว่าเขาจะไปขอรับเองได้ไหมที่วารินนี่ครับทางนู้นไม่ยอมจะส่งทางด้านไปรษณีย์ครับ โดยค่ำของวันที่3เมษายนครับพลตำรวจตรีรณกรฤทธิลงค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเราหรือว่าผู้การจังหวัดอุบลนะครับพร้อมด้วยนายเกริกชัยผ่องแผ้วปลัดจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวจับกุมการขายหน้ากากอนามัยเกินราคาพร้อมของกลางเป็นหน้ากากอนามัยยี่ห้อ Fortune นะครับผลิตจากประเทศเวียดนามครับจำนวน50กล่องกล่องละ50ชิ้นมูลค่า 35,000 บาทนะครับพร้อมกับผู้ต้องหาที่ถูกล่อซื้อเป็นชายวัยรุ่น1คนชื่อว่านายพัฒนันหรือว่า น้องเปรมแก้วหารอดแต่ว่าตอนนี้ไม่รอดนะครับอายุ22ปีครับอยู่ที่บ้านเลขที่377นะครับบ้านแสนสุขนะครับหมู่2ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็สืบเนื่องจากชุดสืบสวนนะครับของสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคมีการโพสต์ขายหน้ากากอนามัยเกินราคาควบคุมทาง Facebook ของเปรมพัฒนันนะครับซึ่งเป็นชื่อ Facebook ของนายพัฒนันผู้ต้องหารายนี้ครับและก็ต่อมาพันตำรวจโทนพดลเปลี่ยนรูปรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนของสภ.วารินชำราบให้สายนะครับเข้าไปติดต่อขอซื้อหน้ากากอนามัยที่นายพัฒนันประกาศขายชิ้นละ14บาทครับหรือว่ากล่องละ700บาทจำนวน50กล่องรวมและก็ 2,500 ชิ้นในราคา 35,000 บาท และก็มีการนัดส่งมอบหน้ากากอนามัยบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาย่อยถนนอุบลตระการพืชผลตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยทางด้านนายพัฒนานเองก็ได้นำเอาหน้ากากอนามัยครับมาส่งให้กับเจ้าที่ในช่วงเย็นจึงเข้าทำการจับกุมไว้พร้อมของกลางครับ ทีนี้จากการสอบสวนนายพัฒนันให้การรับสารรูปครับสารภาพครับบอกว่าได้ติดต่อขอซื้อหน้ากากอนามัยที่ว่านี้ครับที่ผลิตจากประเทศเวียดนามผ่านโปรแกรม Facebook ครั้งแรกเมื่อวันที่31มีนาคมนะครับจากนายณัฐพงษ์ แหม น่าจะอ่านว่าโคสขึงนะครับหรือว่าโคสขึงเป็นน่าจะเป็นโคสขึงนะครับอายุ28ปีครับเป็นชาวบ้านท่าไคร้ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับโดยสั่งซื้อในราคาลังละ 32,000 บาทและก็มี50กล่องและก็ประกาศขายหมดไปแล้วครับ เริ่มทำครั้งแรกนี่คือวันที่31มีนาคมนะครับต่อมาเช้าวันนี้ได้รับการหน้ากากอนามัยยี่ห้อเดียวกันจากนางสาวออย แฟนของเพื่อนที่มีบ้านพักอยู่ที่บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลในราคาเดียวกันจึงนำมาประกาศขายผ่าน Facebook ของตนเองครับจนกระทั่งถูกเจ้าที่เข้ามาทำการล่อซื้อครับและก็จับกุมดำเนินคดีข้อหาขายหน้ากากอนามัยในราคาสูงเกินกว่าราคาควบคุมซึ่งชุดสืบสวนจะขยายผลนะครับตามจับกลุ่มเพื่อนผู้ต้องหาที่นำหน้ากากมาขายในราคาแพงอีกด้วยครับนี่ เป็นเรื่องที่จับกลุ่มได้เพราะว่ามีการร้องเรียนนะครับ ก็คือตำรวจที่ดีก็คือ ชาวบ้านนี่แหละครับชาวบ้านนี่คือตำรวจที่ดีที่สุดครับเป็นผู้ที่จะแจ้งเหตุนะครับนี่ฮะแจ้งเหตุ และตำรวจเองก็ทำหน้าที่จับกลุ่มทีนี้ครับเป็นการล่อซื้อแต่ว่าถ้าเปิดแจ้งแล้วตำรวจไม่ทำอะไรก็มีค่าเท่าเดิมนะครับแต่อันนี้คือแจ้งแล้วเขาดำเนินการครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของ เรื่องจะต้องจับกลุ่มแน่นอนครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบนะครับของบ้านเมืองครับ ซึ่งเราเองต้องช่วยกันดูแลนะครับอย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพียงแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับ ทีนี้มาถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านในวันนี้ครับตรงไปทางด้านเจริญทรัพย์ตอนนี้เขามีโครงการพิเศษเกิดขึ้นทั้งหมด3โครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกอยู่ที่ซอยชยางกูล42หรือว่าซอยอุบลมอเตอร์ไบค์ครับเป็นอาคารพาณิชย์4คูหา2ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ไปมาก็สะดวกก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก SCG นะครับไปได้เลยครับ หน้ากว้าง4เมตรลึกเข้าไป 15.5 เมตรโครงการที่2นี้จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำสไตล์โมเดิร์นอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกั้นเหลืองจะว่าจะก่อสร้างเพียงแค่5หลังครับพื้นที่ใช้สอย148ตารางเมตรครับแล้วก็โครงการที่อยากเน้นคือโครงการที่3ครับ อยู่ข้างโรงแรม A+ นะครับ จะก่อสร้างทั้งหมด11หลังด้วยกันนะครับเป็นพื้นเป็นสไตล์โมเดิร์นเหมือนกับโครงการ14หน้าวัดบ้านตำแยครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย174ตารางเมตรแต่ คุณเกตบอกว่าเฉพาะโครงการนี้เฉพาะล็อกที่มีพื้นที่69ตารางวานะครับถ้าเผื่อใครจองภายในวันที่13เมษายนนี้ครับ ถ้าเผื่อใครจองภายในวันที่13เมษายนนี้ขอให้คือพูดง่ายว่าทางด้านคุณเกตนี่จะลดราคาให้เป็นพิเศษครับ 100,000 บาททันทีรวมใจสู้ภัยโควิดครับ ถ้าเผื่อใครไปจองนะครับภายในวันที่13เมษายนนี้คุณเกตลดให้ทันที 100,000 บาทยิ่งกว่าถูกหวยครับ เฉพาะโครงการที่3นะครับอยู่ที่ข้างโรงแรม A+ ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำซึ่งเขาจะก่อสร้างทั้งหมด11หลังนะครับแต่ว่าพื้นที่ตารางวานี้ต่างกันเฉพาะพื้นที่69ตารางวานี้ลดทันที 100,000 บาทครับติดต่อหาคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับตอนนี้เขานำเอามาปรับปรุงโฉมใหม่ เรียกว่าใหม่หมดจดครับเป็น All New Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 3.0 บล็อกใหม่ครับให้แรงม้าสูงสุด 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ ส่วนเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ให้แรงม้า 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร ทั้ง 1.9 และก็ 3.0 นะครับมีทั้งเครื่องยนต์ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับนะฮะ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับ เครื่องยนต์เปลี่ยนไปแล้วนะครับในส่วนของทางด้านตัวรูปโฉมภายนอกครับปรับโฉมใหม่หล่อล่ำล้ำยุคมากกว่าเดิมครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วรูปร่างบึกบึนมากขึ้นดูดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาครับของ Isuzu ข้างนอกว่าหล่อแล้วครับข้างในนี่สวยราวนางฟ้าครับหยาดเยิ้มเลยครับใช้วัสดุอย่างดีออกแบบมาสวยจริงๆดูแล้วไม่คิดว่านี่คือรถกระบะน่าจะเป็นรถ SUV หรือว่าน่าจะเป็นรถเก๋งซีดานด้วยซ้ำไปครับดูดีมากครับ อยากจะให้ท่านเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนโฉมใหม่ห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นครับภายนอกก็ดูบึกบึนขึ้นกระจังหน้าใหญ่ขึ้นเป็นสไตล์อเมริกันครับ แล้วก็แรงม้าจัดจ้านทีเดียวครับเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ และก็แน่นอนนะครับ เมื่อซื้อรถแล้วเขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาแต่ก็ยังไม่เป็นที่เจ็บใจครับบางคนก็อยากจะได้ ล้อแม็กรมดำสไตล์สปอร์ตอยากได้ยางแก้มเตี้ยสไตล์สปอร์ตครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับ ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมทั้งการจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาท่านสามารถที่จะเลือกได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกนะครับ และก็เติมสารไนโตรเจน ทุกอย่างนี้ในราคาที่คุณจ่ายด้วยความสบายใจครับ ทั้ง3สาขาคุณกัญญาเองก็ย้ำมานะครับเราจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับไปได้เลยนะครับกับทางด้าน ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับขอบคุณถ้าเกิดใครที่จะไปใช้บริการครับ